สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาอาการคลิกรุ่นนี้นะ คลิกร้อยสิบคลิกร้อยสิบคาบูคลิกร้อยสิบไอรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ร้อยสิบคาบูนะครับ ที่ว่าแบบว่าเวลาเราทำเครื่อง ทำเครื่องแล้วสตาร์ทเกิดอาการสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทติดแค่เท้านะ เวลาสตาร์ทเท้าถึงจะติดแต่ว่าสตาร์ทมือไม่ติด เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็ไม่ติดคว้านลูกทำเครื่องทำอะไรใหม่ก็สตาร์ทแบบนี้นะแต่ว่าสตาร์ทมือไม่ติดติดยาก แล้วก็สตาร์ทเท้าติดอย่างเดียว วิธีการแก้นะครับคือ อเรามาดู mark ตรงนี้นะครับ ตั้ง mark ฝั่งจานไฟให้ตรงแล้วก็มาตั้ง mark ตรงนี้นะครับ ถ้า mark ขีดสองขีดเนี่ยมันตรงกับขนานกับตัวนี้นี่ ถ้าขนานกันเลยเนี่ยรถจะติดยากนะครับ จะไม่ติดนะครับ จะติดยาก เวลาจะสตาร์ททีเราก็ต้องได้สตาร์ทเท้านะครับ แต่ว่าเราต้องทำการขยับ mark ให้มันมาข้างหน้านิดนึงนะครับสำหรับคลิกรุ่นนี้นะ ขยับ mark มาข้างหน้านิดนึงเหมือนแบบนี้นี่เหมือนแบบในในในนี่แหละที่ผมตั้งไว้นี่ รับรองรถสตาร์ทติดนะครับ ถ้าเราไปตั้งตรง เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่นะครับ วิธีการแก้นะครับ ใครใครที่ใครที่เป็นช่างหรือว่าใครที่เคยเจออาการแบบนี้ก็ไปลอง แก้ปัญหาตรงนี้ดูนะครับ รับรองหายนะครับ สตาร์ทมือติดแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ